โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่เกม Minecraft นะครับผมแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Minecraft เล่นกับแฟนนะครับใน part ที่ 3 นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเรามีภารกิจกันอยู่ไม่เยอะมากนะครับนั่นก็คือการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ เช่น ฟาร์มนะครับ เช่น บาบาบานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะแบ่งหน้าที่กันนะครับ ผมก็จะสร้างเป็นพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ฟาร์มหมูนะครับแล้วเธอทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะทำเป็นฟาร์มพืช ฟาร์มผักต่างๆก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูอันนี้กันก่อน ที่เราทำกันหลังไมค์ว่าเราทำอะไรกันมาบ้าง
ไป
นี่นี่ นี่ฝีมือเราเอง
นั่นคืออะไร
เฟอร์นิเจอร์มันเป็นส่วนของครัว
ว้าว
นี่เก็บของได้ข้างบนก็เก็บของได้ มีตู้เย็นด้วย
ว้าว
นี่เป็นไงแล้วก็มีตรงหัวนอนนิดหน่อย
ว้าว สวยมาก
แค่นี้ อ๋อแล้วก็นี่ด้วยที่
โซฟานะครับโซฟาที่นั่งเมื่อกี้
ใช่
โอเค
แค่นี้ละมั้งอืม
ก็ประมาณนี้ครับผมไปโอ้นี่ไงมีเก้าอี้ตรงนี้นะครับแล้วก็
อ๋อ
ตู้ปฏิทินหน้าบ้านด้วยเป็นเก็บของเป็นที่เก็บของ
ที่ทิ้งขยะเธอไม่ใช่ที่เก็บของ
งั้นเราจะไปเริ่มการสร้างเลยดีกว่าไหม
อ่า
โอเคผมรับหน้าที่สร้างส่วนกลางงั้นก็ เดี๋ยวไปเอาบล็อกก่อนพวกเราได้เตรียมบล็อกกันมาแล้วนะครับซึ่ง
ใช่
อยู่ไหนวะ
นี่ ให้ทุกคนดูด้วยว่าเราเตรียมพร้อมสำหรับการทำฟาร์มแค่ไหนเธอมาดูนี่
ไหน
ข้างบนนี่กล่องนี้
ว้าวเยอะมากครับก็เป็นต้นไม้พันธุ์ต่างๆใช่ไหม
ใช่แต่นี่ยังเก็บไม่ครบเลยนะถ้ามันมีตั้ง26บล็อกที่ยี่ไม่ใช่26บล็อก26ต้นเนี่ย
ว้าวโอเค
เรายังเก็บไม่ครบเลย
งั้นก็พยายามต่อไปนะไปครับเริ่มสร้างดีกว่า ซึ่งของผมเนี่ยจะเป็น feel แบบ ศาลานะครับ ศาลาน่ารักน่ารักตรงกลางคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีนะหรือเปล่า ลองดูครับผม
อืม
มาเดี๋ยวผมวัดขนาดกัน มันควรจะใหญ่ขนาดไหนอะ ชึบประมาณนี้ไหมอ่าฮะควรจะอย่างนี้ปะ1 2 3ตึ๊ดตึ๊ด1 2 3ตึ๊ดตึ๊ด1 2โอ้ย the fuck
<laughs>
นี่ประมาณนี้
อะไรเนี่ย
บล็อกทองระวังเอาไว้
นี่เธอ วางไว้ทำไม
เท่ดิ
และทำงานก่อน
สู้ๆนะ นี่ นะครับศาลานี้ผมก็ได้เลฟมาจาก YouTube Channel นะครับเดี๋ยวจะทิ้งชื่อ Channel ไว้ในคลิปละกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาวางรั้วกัน ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นี่ ได้แบบมาแล้ว นี่
เริ่มไม่ถูกเลยแฮะ หู
สวยปะ
สวย
ยัง
<laughs> อ่า
เชิบ สิ่งต่อไปที่เราต้องการนั่นก็คือใบไม้ ยังไม่ได้ตัดใบไม้มาเลย เธอมีใบไม้ที่บ้านปะ
ตัดมาเผื่อได้ดิ มีแต่ไม่เยอะ
ไม่ ไม่ใช่หน้าที่ของเรา
<laughs> ตัดมาเผื่อได้
ทำไมอ่ะเธอจะใช้ทำอะไร
ทำรั้วไง
เหล็กอยู่ไหนอ่ะ
เธอมีกรรไกรอยู่ในตู้เย็นเธอใส่ไว้ยัง
เออว่ะจริงด้วย
มีที่ตัวเราด้วยอันหนึ่ง
แล้วเธอก็ไปตัดเองสิ
ไม่เราไม่ว่าง
เราก็ไม่ว่างเราก็ต้องทำของเรา ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่หน้าที่
เออ หนึ่ง ว้า
ไหนเธอจะเอาใบสีอะไร
เป็นใบสีเขียวๆดีกว่าเธอมันน่าจะเข้ากว่า
โอ๊ย ตกมาในถ้ำเฉยเลยอะ
อืมถ้า8 คูณ 8 6 7 8
อ่ะเอาไป
ใส่ไว้ในกล่องให้เราหน่อยขอบคุณครับ
ไม่ เราโยนไปแล้วอะ
เออ <laughs> ระวังระวังซอมบี้เอ้ย
สู้ๆนะ ฮะ
<laughs> หลอนไปหมด8 คูณ 8
ชิบ
ให้เรามาสร้างแล้วก็แบบ
ใช้ได้ใช้ได้
ให้เรามาสร้างแล้วก็แบบอย่างงู้นอย่างนี้มันยากนะถ้าเราเป็นคนทำอะไรช้า
เธอก็ทำให้มันเร็วสิ
ยากเลย
โอ๊ย
อืม
ไม่นะ
หนึ่งอ่า
ว้าว
หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
เราต้องการโซ่โซ่ครับไงวะเธอ
เออเนาะเราไม่เห็นเลยเอ้ยมีอยู่นะลองดูดิ
ฮะโซ่เรามี
หน้าแรก
โซ่เดี๋ยวอ๋อหมายถึงว่า <laughs> นึกว่ามีโซ่ที่บ้านอะ
ๆวิธีคราฟนะ ไม่มีหรอก
Chain I want chain อะมาโร โอเค นี่เธอได้แค่นี้เองเหรอ
เราบอกแล้วว่าเราทำอะไรช้าขอโทษนะ
เดี๋ยวเรามาช่วยเดี๋ยวเรามาช่วย มันต้องสวยมากแน่ๆถ้าเสร็จอะพูดตรงเลยนะ เธอดูนี่ดิ
ว้าว
น่ารักปะ
น่ารัก
แต่ยังไม่เสร็จแค่นี้หรอกนะ ฉันต้องการดอกไม้จำนวนมากอะ
มีอยู่ในกล่องเลยเธอเต็มเลย
ดอกไม้นะ
ไม่อืม
ว่าไง snowman พวก แล้วดอกไม้อยู่กองไหนวะเธออ๋อเจอละ
กล่องต้นไม้
ไม่เห็นเยอะเลย นิดเดียวเอง เธอเราไม่มีอาหารแล้วอ่ะเราจะตายกันหมด เธอมีอาหารปะ
มี
ทำไมเธอไม่แบ่งเราบ้าง ตอบเราสิ
เราเก่งไงเราหาอาหารเองได้
The fuck
เอาไหม มาเอาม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 า
แป๊บ
มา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  มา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 
เฮ้ย เธอ
เนาะ
มันมีแอ็กซ์ลอตใต้บ้านด้วยเว้ยใต้แหล่งน้ำเนี่ย
ว้าวเอามา
เราไม่มีถังน้ำตักอะดิ
เรามีถังอยู่ใน ไอ้น่ะ
เธอไปมาตักดิ
ในกล่องในกล่อง
นายเป็นของฉันแล้วล่ะ นี่ไง
อ่ะ
เมื่อกี้เห็นตัวสีชมพูอยู่อะ ตัวสีชมพูอยู่ไหนวะ อ๋อ ฉันจมน้ำอะ
ลองตายนะเธอ
จริง เอาตัวสีชมพูมาให้หน่อย นี่ไง น้อง มา สวยฮะ พอใจ ในเนี้ย
เดี๋ยวมองมันเดินออกนะเธอ
ไม่หรอกให้มัน อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
นั่นตายเหรอ
ไม่ใช่ มันโง่เองอะ
อย่าทำให้น้องเจ็บนะ เธอเดี๋ยวน้องก็เดินออกหรอก
ไม่คิดออกละ ทำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำที่ให้มันอยู่แล้วกัน <laughs> อยู่ในหลุมนี้ไปละกันนะ
ไม่นะ <chuckles>
เก่งมาก บ๊ายบาย นี่ สวยงาม แล้วก็ทางนี้ค่อยว่ากัน ตรงนี้ควรมีโต๊ะอะไรไหมเนี่ย หรือว่าไม่ควรมีอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไหนเธอมีแล้วช่วยเปล่า หืม
ไม่รู้อะคิดออกแค่เนี้ยยังคิดไม่ออก <chuckles>
งั้นเดี๋ยวเราขอสร้างที่เราอยากสร้างแป๊บนึงนะ สวยแน่ สวยแน่ งานนี้สวยแน่ ทัช ปั๊บ ชึบ We do this, we do this, we do this, and we do this, and this, and this, this. เรียบร้อยอ้าวยังชึบ Jesus สวย เยี่ยมยอดมาก นี่ของเราสวยปะ
โอ้ สวย
นี่ก็เป็นทางเดินนะ
ว้าว
ไหนมาให้เราช่วยอะไรไหม
อันนี้ดีกว่า เราจะทำแบบเนี้ย มันจะเป็น5 คูณ 5ยาวไปจนถึงนี่เลย ทำอีกอันเนื้อตรงเนี้ย
แล้ววันนี้คืออะไรน้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่เว้นไว้ให้น้ำ
โอ้ fuck แล้วเธอจะวางน้ำไหวเหรอ
ไม่ต้องให้มันเป็นไอ้นี่ก็ได้ infinity อะแค่วางไว้มุม
มันไม่สวยมันไม่สวย แล้วทำไมนี้เป็น8อ่ะ
เป็น8เราจะปลูกข้าว
อ๋อที่เหลือเป็น5 เหรอ
เราจะเน้นที่ข้าวใช่ค่ะเป็นผัก นี่ เรากำลังคิดอยู่ว่าฝั่งเราฝั่งนี้จะทำเป็นไอ้นี้ต้นไม้ใช่ปะเราไม่รู้เราจะทำยังไงดี
อือฮึ ค่อยว่ากันเอาอันนี้ให้เราก่อน
เธอก็ทำไปดิ เราคิดได้แค่นั้นแหละ
ฮะ ไม่เธอ เธอทำใหญ่ขนาดไหน
อ๋อ ก็น่าจะแค่นี้แหละแต่ถ้าเกิดมีผักอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยไถไปทางนู้นแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนผักเราน่าจะได้แค่นี้แหละ ต้นไม้ทำง่ายแล้วหนึ่งเดี๋ยวเราทำให้เราคิดออกแหละ
เทน้ำเสร็จแล้ว เธอถึงไหนแล้ว
นี่ไงกำลังวาง ต้นไม้ สวนต้นไม้
คืบหน้ากี่ต้นละ
โอ้ อ่า 10ต้นแล้ว <laughs> แปลกๆนะแต่ก็นั่นแหละ10ต้นจริง
นี่มันผ่านมาจะวันหนึ่งแล้วนะเธอ
ๆแหม
ทำได้แค่นี้กันเนอะ
ใจเย็น ใช่ค่ะ
จับเธอไปประหาร
อันเด
ทำหน้าที่เธอได้ไม่ดีพอ
ไม่ เราขอถอนคำพูดที่จะเก็บให้ครบทุกต้นนะ <laughs> ถ้าเก็บให้ครบทุกต้นเท่ากับว่าเราต้องมีประมาณ25เอ้ย26ยาวไปเนี่ย
ไม่เป็นไรเราจะทำเป็นอาณาจักรอันรุ่งเรืองอยู่แล้วเธอ
โอเคได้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 
ค่อยค่อยพัฒนาไป เพราะ ความจริงนี่มันไม่ใช่
เธอเอาของเราไหม
นี่มันไม่ใช่หน้า
เอาของเราไหมเธอมาเอามาเอาของเรา
นี่มันไม่ใช่หน้าที่เราเลยนะเธอเธอรู้หรือเปล่า
นี่ด้วยอ่ะ
เธอรู้ดีใช่ไหมว่านี่มันไม่ใช่หน้าที่เรา
นี่ด้วยนี่ด้วย <laughs> เธอทำของเธอเสร็จเร็วเธอก็ทำไปสิ
ไม่เราต้องทำฟาร์มหมูอีก
เฮ้ย ผิดที่เลยเธอ
อะไร
เธอชวนเราคุย เราเลยวางผิด
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเว้ยเฮ้ย แล้ววะ
น่ากลัวมาก
ไปนอนเถอะมืดอีกแล้วอ่ะ
มันมืดไวจัง
เดี๋ยวเราเสร็จนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทำให้เธอแล้วกันแล้วเดี๋ยวเธอก็อะไรมาปลูกเห็นปะ
ครับ
เพราะเราคิดว่าเราทำได้เร็วกว่าเธอ จริงจังด้วย
ขอโทษที่ทำอะไรช้านะ แต่ถ้า แถวหนึ่งมันมีห้าใช่ไหมเราก็จะปลูกต้นหนึ่งห้าแต่ว่าถ้าเกิดมันมีไม่ครบเราจะเว้นไว้ไหมหรือว่าเราจะปลูกต้นอื่นไปก่อน
ก็วางไว้ก่อน ปล่อยวางไว้ทิ้งว่างไว้อะแล้วเดี๋ยวค่อยพอต้นมีค่อยค่อยเอามา วางอะ get feel ปะ
อ่าเราต้องกลบดินอีกแล้วเราช้าเพราะกลบดินเนี่ยแหละเธอ
มาเดี๋ยวทำเองไปเอามาเลยมาปลูกซะหน้าที่เธอมีหน้าที่เดียวก็คือเอามาเลยมาปลูกตอนนี้
<laughs> อุ้ยโตแล้ว
ห่าง3บล็อก1 2 3ห่างกัน3
ห่างกันสองบล็อกเธอ
2ไม่ข้างบนนะ
เอาหมอนก็ห่างกันสองบล็อก
แล้วนี่คืออะไร
ตรงนี้มันทางเดิน
อ๋อเหรอ
อะไร
อะไร อย่ามาแอคอย่ามาแอคให้มาก
โตแล้วโหสวยกันนะเนี่ย ถ้าเป็นหินมันจะสวยกว่าไหม
หมายถึงทางเดินนะ
เนี่ย ไม่ไม่ไม่เนี่ย
ไม่
หรือว่ามันสวยเหรอ
ชีวิตครูอย่างเงี้ยละได้ละ
โอเคเธอทำอันนี้ให้หน่อยดิตรงเนี้ย
เฮ้ย ดิน
เนี่ยเธอต้องอ่ะนี่ เธอ
ทำไมต้นนั้นมันยาวจังวะ
แล้วเราจะเก็บยังไงถึงอ่ะเนี่ย <laughs>
เขาเรียกว่าเพื่อความสวยงามไม่เน้นใช้งานเน้นสวยงาม
โอเคจริงแล้วถ้าเป็นแบบปกติเราคงจะแบบทำอาหารกินหมายถึงว่าแบบเผานู่นเผานี่กิน
จริง แต่นี่คือ
เฮ้ย
เฉยๆอะ
เธอเราจะปักป้ายไว้ที่ไหน เราจะปักไว้ที่ต้นต้นแรกที่หัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบ
ได
ให้มันแบบ
้
พึบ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 
ตอนนี้ทำกี่แถวเนี่ย ต้องทำ
ห้า ลึกกว้างห้า
ลึกลึกลึก
ลึกไม่รู้ที่เรามี 16 ต้นตอนเนี้ย
แล้วตอนเนี้ย 16ลึกตอนเนี้ย
ตอนนี้มี10 10 10 10
ก็คือ 16 16 ลึกลึก16
มั้งอืมใช่
ชิบหายละ ชิบหายละ
เราต้องถางไปทางโน้นอีกอะ
ชิบหายละ
เราบอกแล้ว <laughs> มา16หรือ12ไม่รู้อะนั่นแหละ
ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องห่วงเพราะว่าต้นไม้ยาวเท่าไหร่ไอ้ข้างๆเธอก็ต้องยาวเท่านั้นนะ ไอ้พืชเธอ
คืออะไร
มันก็ต้องยาวเท่านั้นเพื่อความสวยงาม
อ๋อ
บอกแล้วอาณาจักรเราจะยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
<laughs>
นี่คือคำปฏิญาณของ หัวหน้าหมู่บ้านที่มีสมาชิกหมู่บ้านเพียงแค่หนึ่งคน
เชอรี่เขียนไง
CHERRY เราจะไม่ตัดอันนี้ไปลงเพราะว่ามันดู
ไม่นะ
ไม่ฉลาดเท่าไหร่
จริง
<laughs> มันดูไม่ฉลาดเท่าไหร่ดูดิมันจะเป็นยังไงวะ
เธออย่าเลย
เชี่ยมันใช้ได้เลยอะเธอมาดูมาดูมาดูมันจะแบบ
ใช่ไหม
มันจะ hit different หน่อยอะ
ใช่ไหม
ถูกแต่ถ้ารั้วเป็นแบบรั้วเป็นสีฟ้าๆได้นี่สวยเลยนะหมายถึงว่าเป็นสีต้นไม้อะเราว่าโอเคเลยแต่ว่าตอนนี้ก็สวยละเดี๋ยวเราตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย
อืม นี่มันคือเบอร์รี่เลยว่ะเธอ L E L D E R แล้วก็เบอร์รี่
Elderberry ไม่รู้อะเบอร์รี่แก่
เฮ้ย
I don't know เอ้ยเสร็จสักทีครับ โอเค
เย้
ยาวมากดูทุกคนโคตรยาวเลย โอเคก็นี่น่าจะ26แถวละถ้าผมนับไม่ผิดนะโอเคค่อยว่ากัน ไหนเธอทำฟาร์มแล้วเสร็จยัง
อ่ะ เสร็จเออมันก็ยังไม่เสร็จแหละเธอยังปลูกไม่ครบยังไม่ได้ไม่ครบทุกอย่างแต่ว่า
แต่ก็เท่าที่ทำได้ก่อนใช่ไหม
ก็ปลูกไว้ละบางส่วน มาดูว่าเรา ทำอะไรไปบ้าง <laughs> ทำอะไรไปบ้าง <laughs> เหมือนทำผิดเลย นั่นแหละแถวแรกมันจะเป็น8คูณ8เป็นข้าว เราจะเน้นปลูกข้าวกันเพราะว่ามันใช้ได้เยอะกว่า
อืม จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ตรงนี้ที่ปลูกไว้เป็นส่วนยากส่วนยากส่วนมากเราจะเป็นเบอร์รี่
อืม
นี่
แล้วปลูก potato หรือยังมีไหม
ยังไม่มีอ่ะ
ยังไม่มีโอเค ก็เหลือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำนะครับนั่นก็คือการสร้าง ที่เลี้ยงหมูซึ่งทุกคนไม่ต้องคาดหวังเพราะว่าผมจะทำแค่รั้วล้อมมันเฉยๆเพราะผมเหนื่อยมากแล้ว
<laughs>
จริงฮะ มันครับไงนะนี่ปะ
เธอมีเรือดักโอ๊กอยู่นะ
อ่ะ จริงเหรอ
อยู่กล่อง ข้างล่าง
ฟึบฟึบฟึบเธอไปเอาแครอทไหมหน่อยดิมีแครอทไหม
ดูให้นะ
ก็เอาแครอทมาฝากไง
เออเราไม่มีไอ้นี่เหรอ เชือก
มี
ใช่เหรอมีเหรอ
สิตอนนั้นมันเคยมาบ้านไง
อ๋อนี่ไงสองอัน พอไหมหรือจะเอา
เอาอันนี้ด้วยอ่ะเธอเอาฝากเอาอันนี้หน่อยดิคนแก่อ่ะ
มีแค่สองอันนะ
อ่ะฮะ
เอาแครอทอีกไหม
แครอทเอามา2 อัน
มีอันเดียว
ใช่เหรองั้นเอาไปปลูกเดี๋ยวไปปลูก
อืม
มา
อืมเธออยู่ไหนวะ
ด้านนี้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  Thank you ครับ
เออ
เจ้าหมูถึงเวลาที่นายจะต้องมาเป็นสมุนของข้าแล้วล่ะ
ให้เราไปปลูกกัน
ฟึบ เมื่อกี้เห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน มันนี่มันนี่มันนี่ เฮ้ย นี่ไง สวัสดีพวกเต็มเลย มานี่ มาอยู่ในที่ของข้าเถอะข้าจะเตรียมที่ให้เจ้าแล้วทุกคนอาจจะเห็นว่ามันใช้เวลาไปแป๊บเดียวนะครับแต่ความจริงแล้ว เราใช้เวลาทำทั้งหมดนี้ประมาณ
เกือบสามเกือบสองชั่วโมง
เกือบ 2 ชั่วโมงเลยใช่แล้วทุกคน ซึ่งมันเป็นเวลาที่ยาวนานมากแล้วเราก็เหนื่อยกันมากด้วย Come on มานี่ เย่ ตัวมานี่
เครื่องหลุดแล้วมั้งยังไม่หลุดมันไม่ขึ้นอ่ะ
มาแล้ว
อ่ะไปแหละ
สวยมากโอเค เย่นายอยู่ที่นี่ไปก่อนนะฉันยังไม่มีแครอทให้ ฟึบ นี่ไง ฟึบ
เราจะต้นนี้ไหม
ฟึบไหน
มันมาจากไหนเนี่ยเราว่าเราเคลียร์ setting sapling ไปหมดแล้วนะ
โอเค โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเล้าหมูผมค่อยมาสร้างหลังใหม่แล้วกันโอเคก็นี่ครับก็เป็นสภาพ วันนี้ที่เราสร้างไปนะครับก็เยอะมากโอเคก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับก็ภายหน้าจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามชมครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
อ่า